คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบในห้องที่ไม่มีใครอยู่หรือไม่ ห้องปิดตายแห่งนี้ ไม่มีใครเคยหนีรอดกลับมาได้ และคืนนี้ เสียงนั้นกำลังรอคุณอยู่ เสียงกระซิบในห้องปิดตาย แสงไฟในห้องสลัวจนแทบมองไม่เห็นมุมมืด อากาศหนักและเย็นชื้นเหมือนซึมเข้ากระดูก ผนังสีเทามีร่องรอยแตกร้าวเหมือนเส้นเลือดดำที่แผ่ขยาย ชายหนุ่มก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ ทุกย่างก้าวยิ่งทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เขาหยุดนิ่ง เงี่ยหูฟังเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในห้องว่าง เสียงกระซิบเบาๆคล้ายผู้หญิงดังขึ้นข้างหู ถ้อยคำพร่ามัวฟังไม่ชัด แต่เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก เหมือนลมหนาวไหลผ่านเส้นขนทั่วร่าง ดวงตาเขาสอดส่องไปทั่วห้อง ทุกเงามืดเหมือนกำลังเคลื่อนไหว เหมือนมีใครบางคนยืนซ่อนอยู่ในนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวและชัดเจนกว่าเดิม คำพูดเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น ชายหนุ่มหายใจถี่ ลมหายใจร้อนปะทะกับความเย็นรอบตัว เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ทุกด้าน ประตูห้องปิดสนิท เขาลองหมุนลูกบิด แต่แรงมหาศาลดันมันไว้จากอีกด้าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาผสมกับเสียงกระซิบ ดังรอบตัวเหมือนฝังอยู่ในผนัง เหมือนใครหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน มือของเขาสั่นระริก เหงื่อเย็นไหลตามหน้าผาก ความกลัวแผ่ซ่านเข้ามาจนแทบยืนไม่ไหว ทันใดนั้น เสียงกระซิบทั้งหมดหยุดลง เหลือเพียงความเงียบที่หนักหน่วงกดทับหัวใจ ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก และเมื่อเงยหน้าขึ้น ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก และเมื่อเงยหน้าขึ้น เขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรปรากฏอยู่ตรงหน้า ร่างเงามืดของหญิงสาวยืนอยู่ไม่ไกล ใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ ดวงตากลวงโบมืดสนิทไร้แววชีวิต ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของตัวเอง ออกไปไม่ได้ ไม่มีทางหนี หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ฝ่าเท้าเหมือนถูกตรึงให้ยืนอยู่กับที่ แม้สมองสั่งให้วิ่งแต่ร่างกายไม่ขยับ เงาของหญิงสาวค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทุกก้าวที่เธอเดินทำให้ไฟในห้องสั่นไหว หลอดไฟกระพริบถี่เหมือนจะดับลง กลิ่นเหม็นคาวลอยมากับอากาศ เขายกมือขึ้นปิดจมูก แต่ความเย็นชื้นก็ยังซึมเข้าสู่ผิวหนังจนรู้สึกชา เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญ ดังก้องอยู่ในหัว เหมือนมีใครหลายสิบคนพูดพร้อมกัน อยู่กับเรา อยู่ที่นี่ตลอดไป ชายหนุ่มส่ายหัวแรง เขาพยายามวิ่งไปที่ประตูอีกครั้ง ทุบประตูสุดแรงจนมือชาแต่ไม่มีเสียงใดลอดออกไปข้างนอก ในจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้น หญิงสาวก็อยู่ตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว ผมยาวเปียกชื้นของเธอปกคลุมใบหน้าครึ่งหนึ่ง น้ำสีดำไหลหยดลงพื้นเป็นทาง เสียงกระซิบกระแทกหัวใจเขาแรงขึ้น เหมือนมีใครพูดอยู่ข้างหูทั้งสองข้าง ร่างกายของเขาสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงทุกเมื่อ ทันใดนั้นไฟในห้องดับสนิท เหลือเพียงความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง และในความมืด เขารู้สึกได้ว่ามือเย็นเฉียบกำลังแตะลงบนไหล่ของเขา เสียงหายใจที่ไม่ใช่ของเขาดังอยู่ด้านหลัง ใกล้เสียจนลมหายใจเย็นนั้นพัดผ่านต้นคอ เขาค่อยๆหันกลับไป เขาค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆ เสียงหายใจยังคงดังอยู่ข้างหู แรงลมเย็นเฉียบสัมผัสต้นคอจนขนุกชูชัน ในความมืดสนิท ดวงตาของเขาปรับรับแสงไม่ได้ แต่กลับเห็นเงาร่างหนึ่งสูงชะลูดกำลังยืนอยู่ด้านหลัง ร่างนั้นผอมแห้งจนเห็นกระดูก คอเอียงผิดรูปเหมือนถูกหัก และดวงตาสีขาวโพลนกำลังจ้องตรงมาอย่างไม่กระพริบ ชายหนุ่มถอยหลังอย่างตกใจ แต่กลับชนเข้ากับสิ่งที่นิ่มและเย็นเยียบ เขารีบหันกลับไปอีกทาง หญิงสาวในชุดขาวยังยืนอยู่ตรงหน้าใกล้ยิ่งกว่าเดิม เธอยื่นมือซีดเซียวมาจับข้อมือของเขาแน่น ความเย็นแผ่กระจายเข้าสู่กระดูก ทำให้ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงชัดเจนในหัวของเขา ไม่มีใครหนีออกไปได้ ทุกคนที่เข้ามาต้องอยู่ที่นี่ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหยุด สายตาเริ่มพร่าเลือนจากความหวาดกลัว เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากรอบห้อง ก้องสะท้อนเหมือนมีผู้คนมากมายรายล้อม เขาเบิกตากว้าง ในความมืดเขามองเห็นเงาเคลื่อนไหวเต็มห้อง ร่างเงานับสิบค่อยๆปรากฏขึ้น แต่ละร่างบิดเบี้ยวผิดรูปมีแผลฉีกขาดและเลือดดำไหลอง เงาเหล่านั้นคืบคลานเข้ามา เสียงลากเท้าขูดพื้นดังครืดคราด ทุกก้าวใกล้เข้ามาเหมือนกับกำลังจะกลืนกินเขา ชายหนุ่มพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก ลำคอเหมือนถูกกดด้วยมือที่มองไม่เห็น ลมหายใจรวยรินใกล้หมดแรง ทันใดนั้นไฟในห้องติดขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ร่างเงาหญิงสาวและเสียงกระซิบทั้งหมดหายไป เขายืนหอบหายใจเหงื่อไหลท่วมตัว พยายามตั้งสติแล้วหันไปมองรอบห้อง แต่ห้องกลับเปลี่ยนไป พื้นเต็มไปด้วยรอยเลือดที่แห้งกรัง ผนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเหมือนเล็บคนข่วนอย่างบ้าคลั่ง และตรงผนังด้านหนึ่ง มีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า เจ้าคือคนต่อไป หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ สายตาเบิกกว้างมองตัวหนังสือสีแดงเข้ม ในจังหวะนั้นเองเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงกระซิบที่ดังจากด้านหลังทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เขาหันกลับไปทันทีแต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างของหญิงสาวชุดขาวกลับมายืนอีกครั้ง เธออยู่ใกล้มากจนเขามองเห็นเส้นผมเปียกชื้นที่เกาะกับใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากของเธอค่อยๆแย้มยิ้มกว้างผิดรูป เผยให้เห็นฟันดำคล้ำและเหงือกที่เน่าเปื่อย เสียงกระซิบดังออกมาจากปากของเธอ ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ตอนนี้ เจ้าเป็นของเราแล้ว ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับอีกครั้ง ความมืดปกคลุมจนมองไม่เห็นแม้แต่เงามือ ชายหนุ่มได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินวนรอบตัว เสียงลากโซ่เหล็กดังก้องไปทั่วห้อง เขาพยายามถอยหนี แต่เท้ากลับสะดุดกับบางสิ่งบนพื้น เมื่อเขาล้มลงมือสัมผัสกับวัตถุแข็งและเย็น เขาก้มมอง มันคือกะโหลกมนุษย์ที่แตกออกเป็นรอยร้าว หัวใจเขาเต้นรัว สายตาสอดส่องไปในความมืด ร่างเงาที่ไร้หน้าโผล่ขึ้นรอบตัวหลายสิบร่าง แต่ละร่างกำลังคืบคลานเข้ามา แขนยาวผิดรูปเหยียดออกมาเหมือนจะคว้าตัวเขา เสียงกระซิบผสมกับเสียงร้องคร่ำครวญของพวกมัน ประโยคเดียวที่ดังซ้ำๆคือ ไม่มีใครออกไปได้ ไม่มีใครออกไปได้ ชายหนุ่มตะโกนสุดเสียง แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในห้อง เหมือนไม่มีใครได้ยินแม้แต่น้อย เขาลุกขึ้นยืนทั้งที่ขาอ่อนแรง วิ่งไปยังประตูอีกครั้ง คราวนี้ลูกบิดหมุนได้ แต่เมื่อเขาผลักประตูเปิดออกไป สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้ากลับไม่ใช่ทางออก มันคือห้องเดิมห้องปิดตายห้องเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่บนผนังตอนนี้ มีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ข้อความสีเลือดที่ค่อยๆซึมออกมาเองจากรอยแตกของกำแพง เจ้าคือส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังลั่นรอบห้อง หญิงสาวชุดขาวปรากฏขึ้นตรงกลาง ร่างเงาทั้งหมดก้าวเข้ามาใกล้ และในขณะเดียวกันประตูที่เขาเพิ่งเปิดกลับปิดดังสนั่น ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ไฟกระพริบรัวๆก่อนจะดับลงสนิท ชายหนุ่มยืนอยู่ในความมืดพร้อมกับเงามากมายนับไม่ถ้วนที่คืบคลานเข้ามา เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวเขา ไม่มีวันเช้า มีเพียงคืนที่ไม่สิ้นสุด ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่งรอบกาย เสียงกระซิบดังแทรกเข้ามาในหัวเหมือนคลื่นที่ถาโถมไม่หยุด ชายหนุ่มเอามือกุมหูแน่นแต่เสียงนั้นกลับยิ่งดังขึ้น ดังจนสมองปวดแปลบเหมือนจะแตกออก เขาพยายามวิ่งหนี แต่ไม่ว่ากี่ก้าวที่วิ่งไปข้างหน้า สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็ยังเป็นผนังเดิมประตูเดิม ห้องไม่สิ้นสุด เหมือนเขาถูกขังอยู่ในเขาวงกตที่ไร้ทางออก ทันใดนั้นแสงสลัวเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมห้อง มันไม่ใช่ไฟแต่เป็นเปลวแสงสีแดงคล้ายตะเกียงโบราณ และใต้แสงนั้นเขาเห็นร่างหนึ่งนั่งอยู่กับพื้น ร่างนั้นคือชายสูงวัยผมขาว ใบหน้าซูบซีดดวงตาลึกโบ เขายกศีรษะขึ้นช้าๆจ้องตรงมา ริมฝีปากแห้งแตกเอื้อนเอ่ยเพียงคำเดียว ข้าติดอยู่ที่นี่นานแล้ว ชายหนุ่มยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนหายใจแทบไม่ทัน เขาอยากถามแต่เสียงในลำคอไม่ยอมเปล่งออกมา ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะสั่นสะท้านเหมือนมาจากใต้ดิน เจ้าก็เช่นกัน เมื่อเข้ามาแล้ว ไม่มีใครออกไปได้ คำพูดยังไม่ทันจบ ร่างชายชราก็ค่อยๆละลายหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงเถ้าดำๆกระจายอยู่บนพื้น ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับมีเสียงฝีเท้านับสิบใกล้เข้ามา เสียงลากเท้าขูดพื้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นที่อบอวลจนแทบหายใจไม่ออก ชายหนุ่มหันซ้ายหันขวา แสงไฟแดงริบหรี่ดับลง และในความมืดสนิทเขาเห็นเงามากมายนับไม่ถ้วน พวกมันคืบคลานเข้ามาล้อมรอบตัวเขาไว้ มือซีดเซียวหลายคู่ยื่นออกมาพร้อมกัน บางคู่จับแขนเขา บางคู่ดึงเสื้อ บางคู่คว้าข้อเท้าลากลงกับพื้น เขาตะโกนร้องเสียงหลง ดิ้นสุดแรงเพื่อให้พ้นจากมือพวกนั้น แต่แรงที่จับเขาไว้กลับมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพลังจากทั้งห้องกำลังดึงเขาลงสู่พื้น พื้นห้องค่อยๆ แตกออกเป็นรอยแยก ร่องลึกดำสนิทเปิดกว้างเหมือนปากสัตว์ร้าย เสียงกรีดร้องนับร้อยดังขึ้นมาจากข้างใต้ ดังก้องสะท้อนจนแก้วหูแทบแตก มือมากมายกระชากเขาอย่างรุนแรง ลากร่างของเขาเข้าไปใกล้รอยแตก เขาพยายามคว้าอะไรสักอย่างเพื่อยึดเกาะ แต่ผนังและพื้นลื่นไปด้วยของเหลวเหนียวสีดำ ทันใดนั้นเขาเห็นเงาหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ข้างรอยแตก ใบหน้าเธอยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ริมฝีปากขยับช้าๆพูดคำที่เขาได้ยินชัดเจน ตอนนี้ เจ้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับเรา และในวินาทีนั้น พื้นทั้งห้องแตกออกอย่างรุนแรง ร่างของเขาถูกดึงตกลงไปในความมืดลึก เสียงกรีดร้องของเขาถูกกลืนหายไป เหลือไว้เพียงเสียงกระซิบที่ยังคงก้องกังวานในห้องปิดตาย ร่างของเขาตกลงไปในความมืดลึกไม่สิ้นสุด เสียงกรีดร้องสะท้อนกลับมาเหมือนถูกกลืนซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งความมืดนั้นกลายเป็นพื้นแข็งกระแทกกายเขาอย่างแรง เขาลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องอีกครั้ง ห้องเดิมที่ผนังแตกร้าวสีซีดหม่นและบรรยากาศเย็นชื้น แต่บางอย่างกลับเปลี่ยนไป รอบตัวเขามีเงาคนยืนล้อมเป็นวงกว้าง ทุกเงาไร้หน้าไม่มีดวงตาไม่มีปาก แต่กลับมองตรงมาที่เขาด้วยความว่างเปล่า พวกมันไม่ขยับไม่พูดแต่ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ชายหนุ่มพยายามลุกขึ้นยืน แต่เมื่อเขายกมือขึ้นมา เขากลับเห็นว่ามือของตนเองซีดขาว ผิวเนื้อแห้งแตกเหมือนศพที่ถูกทิ้งมานานหลายวัน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เขาส่องมองเงาสะท้อนในเศษกระจกแตกบนพื้น สิ่งที่เห็นคือใบหน้าของตนเอง ซีดเฉยชาและดวงตากลวงโบว่างเปล่า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่รอบห้อง แต่ดังขึ้นจากข้างในหัวใจของเขาเองเจ้าคือส่วนหนึ่งของเราแล้ว เขาตะโกนออกมาแต่เสียงนั้นกลับไม่ใช่เสียงของเขา มันคือเสียงแหบต่ำเสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินจากเงาในห้องนี้ เสียงหัวเราะของร่างเงาทั้งหมดดังพร้อมกัน สะท้อนก้องเหมือนคลื่นโหมกระหน่ำ ทันใดนั้นประตูห้องเปิดออกเองอย่างช้าๆ ชายหนุ่ม อสิ่งที่เขาได้กลายเป็น หันหน้าไปทางนั้น นอกประตูเป็นเพียงความมืดว่างเปล่า แต่เสียงกระซิบเรียกร้องให้เขาก้าวออกไป ถึงเวลาของเจ้าแล้ว พาคนใหม่เข้ามา ขาของเขาก้าวไปเองโดยไม่อาจขัดขืน ร่างเงาที่เหลือค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงห้องว่างเปล่าที่เงียบงัน และเมื่อเขาก้าวพ้นประตู ประตูก็ปิดลงทันที เงียบ ไม่มีเสียงไม่มีร่องรอย เหมือนห้องนั้นไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน แต่ในความเงียบ หากเงี่ยหูฟัง ยังคงได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยออกมาจากข้างใน เสียงที่บอกเพียงประโยคเดียว ห้องปิดตาย กำลังรอเต้าคนต่อไป ค่ำคืนนั้น มีชายอีกคนหนึ่งเดินผ่านตึกเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ฝนโปรยปรายลงมาเบาๆลมพัดเสียงเหล็กเก่ากระทบกันดังเอียดอาด ตึกสูงทึบมืดมิดราวกับสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ในความมืด เขาเป็นนักล่าข่าวท้องถิ่น ได้ยินข่าวลือเรื่องห้องปิดตายมานาน มีคนเล่ากันว่าหากใครก้าวเข้าไปในตึกนี้ จะไม่มีวันกลับออกมาอีกเลย ชายหนุ่มหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นเพียงตำนานที่ชาวบ้านแต่งขึ้น เพื่อปิดบังเหตุการณ์บางอย่าง แต่ความอยากรู้กลับผลักดันให้เขามายืนตรงหน้าประตูตึกแห่งนี้ เขาผลักประตูไม้ผุเก่าๆที่ส่งเสียงดังครืด ทันใดนั้นกลิ่นอับชื้นและกลิ่นคาวประหลาดก็ลอยออกมา อากาศภายในเย็นเยือกจนแตกต่างจากข้างนอกอย่างสิ้นเชิง ไฟฉายในมือส่องไปตามทางเดิน ฝุ่นเกาะหนาและพื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าประหลาด บางรอยเป็นรอยรองเท้าคนแต่บางรอยกลับเหมือนรอยลาก เหมือนใครถูกฉุดไปในความมืด เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนมาถึงประตูเหล็กบานหนึ่ง บนบานประตูมีรอยขีดเขียนคล้ายเล็บจิกข่วนเต็มไปหมด และที่น่าตกใจคือมีข้อความสีแดงสดเพิ่งถูกเขียนว่า ห้ามเปิด ผู้ที่เข้ามาคือเหยื่อรายต่อไป เขายืนมองตัวอักษรนั้นอยู่นาน หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ความอยากรู้อยากอยากเห็นกลับชนะความกลัว มือของเขาเอื้อมไปจับลูกบิดประตูเหล็กอย่างช้าๆ เสียงโลหะดังเอียดก้องไปทั้งตึก เมื่อเขาผลักประตูเข้าไปสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าคือห้องสี่เหลี่ยมสลัว ผนังแตกร้าวพื้นชื้นแฉะและกลิ่นเหม็นเน่าหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม ทันใดนั้นประตูก็ปิดสนิทอยู่ด้านหลัง เสียงกระแทกดังสนั่นจนเขาสะดุ้งเฮือก ไฟฉายในมือดับลงทันทีเหลือเพียงความมืดสนิท หัวใจของเขาเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เขาพยายามหมุนลูกบิดประตูแต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหายใจแผ่วเบาออยมากระทบหู ชัดเจนจนเหมือนใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง เขารีบหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นคือเงาสลัวของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ร่างนั้นสูงใหญ่ดวงตาว่างเปล่าและใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนตาย ชายหนุ่มจำได้ในทันที นั่นคือคนที่เคยหายสาบสูญไปจากตึกแห่งนี้ ภาพถ่ายของเขาเคยถูกตีพิมพ์ในข่าวเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ตอนนี้เขากลับยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง หลายเสียงซ้อนกันเหมือนกำลังพูดพร้อมกัน เจ้า เข้ามาแล้ว เจ้าจะไม่มีวันออกไปได้ ชายหนุ่มก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ แต่กลับชนเข้ากับบางสิ่งที่เย็นเฉียบ เขาหันกลับไปช้าๆ และพบหญิงสาวชุดขาวยืนห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าซีดไร้เลือดยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ และเสียงกระซิบก็ดังก้องชัดเจนในหัวเขา ถึงเวลาของเจ้าแล้ว เจ้าคือเหยื่อรายใหม่ ชายหนุ่มนักข่าวยืนนิ่ง ความกลัวแล่นไปทั่วสติจนร่างกายสั่นสะท้าน เสียงกระซิบรอบห้องดังหนักขึ้นทุกขณะ เหมือนผู้คนนับร้อยกำลังตะโกนคำเดียวกัน อยู่กับเรา อยู่กับเรา เขาหลับตาลงพยายามตะโกนออกมาสุดเสียง ไม่ ข้าไม่ใช่ของพวกเจ้า ทันใดนั้นไฟฉายในมือกลับติดสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ลำแสงพุ่งไปยังผนังห้องที่เต็มไปด้วยรอยข่วน และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ข้อความที่เคยเขียนด้วยเลือดบนผนัง ตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นประโยคใหม่ ใครที่ไม่ยอมจำนน จะถูกกลืนหายไปตลอดกาล พื้นห้องสั่นสะเทือนรุนแรง รอยแตกสีดำผุดขึ้นรอบตัว มือซีดเผือดนับไม่ถ้วนโผล่ขึ้นมาจากรอยแตก คว้าขาของเขาไว้แน่น เขาดิ้นสุดแรงแต่ไม่อาจหลุดพ้น หญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มกว้างของเธอสะท้อนในความมืด เธอเอื้อมมือมาชี้ตรงมาที่เขา เสียงกระซิบทั้งหมดหยุดลงในทันที ตามด้วยประโยคสุดท้ายที่ก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเขา ไม่มีใครออกจากห้องนี้ได้ นอกจากร่างที่ไร้ชีวิต ร่างของเขาถูกดึงลงไปในความมืด เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องแล้วค่อยๆเงียบหาย เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดห้องกลับเงียบสงัดดังเดิม ไม่มีร่องรอยของเขาเหลืออยู่แม้แต่น้อย ไฟในห้องสว่างขึ้นเพียงครู่ เผยให้เห็นผนังด้านหนึ่งที่มีข้อความใหม่ถูกเขียนด้วยเลือดสด เหยื่อรายล่าสุด ได้เข้าร่วมกับเราแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง รอคอยผู้กล้า หรือผู้โชคร้ายคนถัดไป ที่จะเดินเข้ามาโดยไม่รู้ชะตากรรม เสียงกระซิบดังแผ่วเบาอีกครั้ง ห้องปิดตาย จะไม่มีวันสิ้นสุด